ค่ะ พร้อมแล้วไปเลยกับ F บูรพาค่ะ
อยากปักป้ายแขวนขึ้นแผ่นเท่าฟ้า ประกาศให้คนรู้ว่า บ้านนี้นะมีชายอกหัก เพื่อมีสาวใด คนไหนโอนใจมอบรัก อ่านไป แล้วคงประจักษ์ว่าคน อกหักเกลียดนะคน ลวง ด้วยถูกคนรัก หักอกเป็นแผล เจ็บแสบหัวใจแทบแย่พี่เจ็บแผลจนน้ำตาร่วง อ่านกันเสียทีป้ายนี้ห้ามคนหลอกลวงบ้านนี้จะได้ไม่ห่วงว่าคนลวงเข้ามารังแก บ้านนี้มีชายใกล้วายชีวา ประคองหัวใจโดนผ่าหยอดน้ำตาแทนยาใส่แผล ดังเสือลำบากโดนขวากปักอกติดแจ ใครใครเขาก็ไม่แล นอนเลียแผล สะอื้น โปรดเถิดดวงใจไม่ใช่ห้ามห่วงถ้าหอบรักมาเพื่อลวงแม่พุ่มพวงไปลวงที่อื่นเจ้าของบ้านชายคล้ายๆจะยังไม่ฟื้นให้เขาพ้นความขมขื่นต่อมารื่นค่อยมาลวง ใหม่ สวัสดีนะครับสวัสดีชาวเมืองทองทุกท่านเลยนะครับผม เพลงแรกนะครับคนอกหักพักบ้านนี้นะครับ โปรดเถิดดวงใจไม่ใช่ห้ามห่ว ถ้าหอบรักมาเพื่อลวงแม่พุ่มพวงไปลวงที่อื่นเจ้าของบ้านชายคล้ายๆจะยังไม่ฟื้นให้เขาพ้นความขมขื่นต่อมารื่นค่อยมาลวงใหม่ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผม เอฟบูรพานะครับผมเป็น นักร้องประกวดทั่วไปนะครับ ครับก็ตอนนี้ก็มีผลงานเพลงเป็นของตัวเองด้วยนะครับวันนี้ก็จัดมาให้ฟังเหมือนกันนะครับก็ใครที่ได้ติดตามผ่านทางทีวีทางช่องวันนะครับก็จะเห็นเอฟทางศึกวันดวลเพลงเสาห้านะครับทีมพี่แซคชุมแพนะครับผมเนี่ยก็ฝากด้วยนะครับรอบหน้าก็เป็นรอบชิงแล้วนะครับ ครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเพลงต่อไปเลยนะครับผมเป็นเพลงของพ่อชายเมืองสิงห์ครับผม จุ๋มจิ๋มครับ เป็นเพลงจังหวะสนุกสนุกนะครับเป็นลูกทุ่งเก่าๆนะ ร่วมสนุกได้นะครับผม แจ่มจริงนะคานดา งามตาเย้ายวนชวนหน้าเขากลุ่ม ปากคอข้างผิวผิวนิ่มนวลเป็นหนึ่ง อกพึงเนื้อตั้นเต่งตึงหวานใจจมูกหน่อยพิกดูก็พลอยจุ้มจิ้มประพายประพิมยิ้มพาคลั่งไคล อยากชวนชิดเชยชม เอวกลมไว้แทนผ้าห่มหัวใจ แต่กลัวผิดหวังเดียวจะนั่งร้องไห้ เบื่อนายน้ำตาผู้ชายไหลนองใหม่ๆก็ดูหน้าตาจุ้มจิ้มเก่าแล้วแม่พิมพ์เดี๋ยวเป็นสนิมไม่มอง ขออนุญาตถอดกระดุมเม็ดหนึ่งนะครับ <laughs> จะได้คล่องๆหน่อยนะครับผม สดสาวสวยแท้แหลกแลกละพบเห็นเล่นเอาใจเต้นนะมันดังตีกลองแม่เนื้อทองหยาดเยิ้มหยดย้อยยามชะม้อยละชวนพิษชวนเพอเธอจ่าเธอจุ๋มจิ๋มไม่ยอ หนุ่มละบ้านนอกละขอบอกตามตรง พี่ไหลลงรักคุดอุดอู อยากจะได้อยู่ละเคียงคู่เนียนัวแต่ค่าตัวของน้องคงแพงใบแดงแดงตั้งร้อยใบพันใบ จะเอาที่ไหน มาแต่งกับน้องขอรับรองไว้เพียงลมลม แม่เอวกลมรักพี่บ้างหรือเปล่าพี่สิรักเจ้าจะลืมเป็นลืมตาย แจ่มมาจริงนะคานดา งามตารักพี่ดีกว่าควันใจ พี่เตรียมไว้พร้อมแล้วกระท่อมไม้ไผ่ โปรดตัดสินใจเถิดนวลเนื้อทองอดอยากเดี๋ยวเดียวก็เป็นเศรษฐีจุมกิมอย่างนี้รักพี่เสียเถิดนวลน้อง ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือด้วยนะครับผม ฝากเพลงลูกทุ่ง เพราะๆที่เป็นตำนานไว้ด้วยนะครับอย่าลืมอย่าทิ้งนะครับก็เพลงที่ผมทำมานะครับเป็นเพลงของผมเองเป็นเพลงชื่อเพลงว่าแม่เจ้าประคุณลุนช่องนะครับจริงๆเอฟทำมาหลายเพลงมากนะครับตั้งใจจะทำแต่เพลงลูกทุ่งแท้ๆอย่างเดียวเลยนะครับผมยังไงก็ลองฟังเพลงนี้ดูนะครับ แม่เจ้าประคุณลุนช่องครับแต่งโดยอาจารย์เจนภพจบกระบวนวันครับ เป็นเพลงจังหวะสนุกสนุกนะครับ แม่เจ้าพระคุณรุ่นช่องยิ่งมองน้องยิ่งสง่า แม่สวยสะอาดบาดตา อุราพี่ชายไว้ วัน แม่เจ้าโอยโอยโอยมันตื่นมันตัน เจอหน้าทุกวัน ก็ฝันถึงกันทุกคืนแม่เจ้าพระคุณรุ่นช่อง แอบจองน้องมาเคียงคู่ แม่ผมดกอกฟู ยิ่งดูยิ่งหัวใจชูชื่น แม่เจ้าโอยโอยโอยอยากกอดสักคืนเจอยิ้มระรื่นอยากเกลืนเก็บไว้ใน ใจ แม่เจ้าพระคุณรุ่นช่องถามน้องตรงๆได้เปล่า ตั้งแต่โตเป็นสาวเคยหนาวหัวอกบ้างไหม จะปล่อยให้หนาวจนสาวร่วงโรยทำไม มาผูกมัดหัวใจก่อไฟให้คลายความหนาวแม่เจ้าพระคุณรุ่นช่อง ยิ่งมองน้องยิ่งสง่า แม่สวยสะอาดบาดตา คืนช้าน้องจะนอนเหงา แม่เจ้าโอยโอยโอยเลิกฝันชั่วคราวพี่หนุ่มน้องสาวมาแก้หนาวสักทีดีไหม ร่วมสนุกกันได้นะครับผม ใครลุกขึ้นเต้นเราจะเก็บตังค์นะครับ แม่เจ้าพระคุณรุนช่องถามน้องตรงๆได้เปล่า ตั้งแต่โตเป็นสาวเคยหนาวหัวอกบ้างไหม จะปล่อยให้หนาวจนสาวร่วงโรยทำไม มาผูกมัดหัวใจก่อไฟให้คลายความหนาวแม่เจ้าพระคุณรุ่นช่อง ยิ่งมองน้องยิ่งสง่า แม่สวยสะอาดบาตา คืนช้าน้องจะนอนเหงา แม่เจ้าโอยโอยโอยเลิกฝันชั่วคราวพี่หนุ่มน้องสาวมาแก้หนาวสักทีดีไหม พวก อ๋อ ครับผมก็ว่าอยู่ว่าพวงใหญ่ๆนี่ถือมาให้ใครนะครับผม